สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับสิทธิพัฒน์รัตนปัญญาพร้อมกับรายการ INSIDE ขอบสนามนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้เราก็มีไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันมาฝากกันเช่นเคยนะครับกันที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นนัดที่ 15 ของฤดูกาลนี้กันแล้วด้วยนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านกราฟสระบุรี FC นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอ่างทอง FC ซึ่งทั้ง2ทีมนะครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ในเลกแรกกันด้วยแต่วันนี้ไฮไลท์นั้นจะมีลูกยิงที่สวยไหมเดี๋ยวเราไปชมกันได้ในไฮไลท์วันนี้ครับ
ในนามผู้เล่นดังต่อไปนี้หมายเลข
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันสัปดาห์ที่ 15 นะครับของสโมสรกราฟสระบุรี FC ซึ่งก็เปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของอ่างทอง FC ทีมอันดับ 4 ของตาราง ซึ่งทั้ง 2 ทีมในนัดนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่านัดนี้นั้นแย่งอันดับกันด้วยนะครับต้องเป็นแมตช์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งแมตช์ประจำศึกยามาฮ่าลีกวัน สำหรับเจ้าบ้านนะครับก็ส่งนักเตะสำคัญลงเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นไดมินจูเฮนรี่เบอร์นาร์ดและนิตพงษ์เสรานนท์นะครับเฮนรี่ลองส่องประตูก่อนเลยนะครับแต่แม่ผู้รักษาประตูนั้นเหนียวเกิน ทีมเยือนได้ลองโยนจังหวะนี้บ้างนะครับแต่ก็ติดทางด้านกองหลังกลับออกไป แต่ต้นเกมนะครับเจ้าบ้านนั้นมีโอกาสมากกว่าแต่ยังไม่สามารถทำสกอร์ได้ วันนี้นะครับดูเหมือนสตีเฟนนั้นจะเล่นไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ ทีมเยือนนะครับเกือบได้ประตูขึ้นนำก่อนแต่จังหวะนี้มณฑลล้ำหน้าซะก่อนแม่อดได้ประตูขึ้นนำเจ้าบ้านไป จังหวะนี้ครับเฮนรี่ถึงกับอารมณ์เสียเลยครับที่แหมพลาดการทำประตูไปได้ เข้าช่วงกลางเกมครึ่งแรกนะครับเจ้าบ้านนั้นพยายามที่ครองบอลได้มากกว่าแต่อ่างทองก็เน้นจังหวะโต้กลับนะครับเพื่อลุ้นประตูเช่นกัน ก่อนที่ทีมเยือนนะครับจะเปลี่ยนอัลกัสตันลาอูกอนซาเลสนะครับลงมาเติมเกมบุกเพื่อหวังที่จะได้ประตูขึ้นนำบ้าง จังหวะนี้นะครับกอนซาเลสรอยิงเสาแรกแต่เบาไป
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
และกรรมการนะครับก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก
ครับสระบุรี FC ก็ยังเสมอกับทางด้านอ่างทอง FC อยู่0-0นะครับ
ช่วงพักครึ่งแรกนะครับทั้งสองสโมสรนั้นแฟนคลับก็ลงมาแลกของที่ระลึกกันนะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมและสปิริตของกองเชียร์แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับที่มาร่วมสนุกกับการเชียร์และการแข่งขันพร้อมกับเชียร์ทีมรักของตนเองกันด้วยนะครับ
บ้านไกลเรือนเคียงของเรา ที่ ระดับได้ดีเลยนะครับตอนนี้ทางด้านอ่างทองนะครับนี้ณวันนี้ยังอยู่อันดับที่4นะครับสระบุรี FC ของเรานั้นอยู่อันดับที่6
เริ่มครึ่งหลังมานะครับเหมือนหนังคนละม้วนเลยเมื่อเจ้าบ้านนั้นเริ่มบุกทั้งซ้ายทั้งขวานะครับได้ลุ้นประตูอยู่หลายจังหวะนะครับและเหมือนทางด้านอ่างทองก็จะเน้นการโต้กลับเช่นกันนะครับทำให้ดูเหมือนทั้งสองทีมจะเน้นรักษาสกอร์เอาไว้
หมายเลข8ธีรวิทย์ฤทธิ์ศรีบูรณ์ออกและหมายเลข15ธนงศักดิ์
วันนี้ครับแฟนบอลอ่างทอง FC ก็มากันเกือบเต็มความจุทางด้านทีมเยือนเลยนะครับทีมที่ไม่ค่อยไกลกันสักเท่าไหร่นะครับขับรถไม่กี่นาทีก็มาถึงจังหวัดสระบุรีกันแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณแฟนบอลอ่างทองกันไว้ณที่นี้ด้วยครับ กอนซาเลสนะครับลองยิงฟรีคิกลูกนี้ไม่ทิ้งออกไปครับ จังหวะนี้กิติพงศ์นะครับไปทำฟาวล์น่าเกลียดใส่นิติพงศ์นะครับก่อนจะโดนใบเหลืองไปในจังหวะนี้ด้วย ทางด้านเจ้าบ้านนะครับลองส่งศิริศักดิ์ลงมานะครับกับเวลาที่แหมเหลือไม่เท่าไหร่ เฮนรี่ลองยิงจังหวะนี้โดนเซฟไว้ได้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับทำให้ทั้งสองทีมเสมอกันไปแบบไร้สกอร์นะครับที่ 0-0 เก็บคนละ 1 คะแนนไป
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสระบุรี FC ก็เปิดบ้านเสมออ่างทอง
สุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นทั้ง2ทีมที่แบ่งไปฝั่งละ1คะแนนเท่านั้นนะครับยังไงแล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากเลยทีเดียวนะครับระหว่างกับสระบุรี FC และอ่างทอง FC นะครับซึ่งในนัดนี้ต้องขอขอบคุณแฟนบอลของอ่างทองที่เข้ามารับชมกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่านัดสุดท้ายนะครับปิดแรกๆนั้นก็จะเป็นการไปเยือนทางด้านของภูเก็ต FC นะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็ขอให้ชาวสระบุรีเป็นกำลังใจให้กับทีมบ้านเกิดของเราด้วยแต่วันนี้นะครับผมศิริพัฒน์รัตนปัญญาคงต้องขอตัวลากันไปนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปครับ สวัสดีครับ